กระเพื่อมด้วยเรื่อง
เหมือน
ข่าวเหมืองทองอัครา
comeback แล้วอะไรเงี้ยโอ้โหกระแสมาแรงมาก
ในช่วง สแกนอย่างกลมๆนะสัก สามสี่ วันที่ผ่านมา มันได้เกิด ปมปริศนาขึ้นมาสามปม
ค่ะ
เป็นสามปริศนาเหมืองทองอัครา
อืม
เป็นสามรูปธรรมที่กำลังจะบอกเล่าเรื่องราวอะไร
ค่ะ
เราจะเริ่มจากปริศนาที่ปมที่หนึ่งเหมืองทองอัคราก่อน
ค่ะ
อยู่ๆนะ ย้อนไปเมื่อวันที่สิบกันยาก็คือวันพฤหัส
ใช่ค่ะ
พฤหัสที่สิบกันยาในเว็บไซต์ของบริษัทที่ชื่อว่า Kingsgate Australia
ค่ะ
Kingsgate ก็คือบริษัทแม่ของ
เหมืองทองอัคราเนี่ยแหละค่ะ ที่กำลังเป็นร้องเรียนอยู่ในขณะนี้กับบ้านเราอยู่ค่ะ
เอาละครับ
อืม มีการออกข่าวแจกข่าว
เหมืองทองอัครา Kingsgate
อืม อืม
บริษัทที่ยื่นฟ้องร้องรัฐบาลประเทศไทย
ค่ะ
เรียกค่าเสียหายหลายหมื่นล้าน
สามหมื่นกว่าล้าน
สามหมื่นกว่าล้าน
รวมเบ็ดเสร็จ
ฐานใช้มาตรา สี่สิบสี่ สั่งปิดเหมืองทองอัครา
อืม
อะไรประมาณนั้น
ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ก็เป็นข้อพิพาทกันอยู่นะระหว่าง Kingsgate ระหว่างเหมืองทองอัครากับรัฐบาลประเทศไทย
อนุญาโต อนุญาโตอยู่ ขั้นตอนอนุญาโตคุยกันอยู่
ข้อพิพาทข้อพิพาทถูกชุดขึ้นอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ใช่ค่ะ อยู่ในขั้นตอน
เขาตั้งโต๊ะพิจารณากันที่สิงคโปร์
ค่ะ มีคุยแล้วก็ยกทีมไปเคลียร์ไปคุยกันละหนึ่งยก
ครับ
อืม
ในการพูดคุยกันระหว่างที่มีข้อพิพาทกันนั้นนะ มีทั้งคุยกันบนโต๊ะก็คือที่สิงคโปร์
ค่ะ
ต่อหน้าอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศและมีทั้งคุยกัน
ใช่ตาม process นอกรอบ
นอกรอบ
ใช้นอกรอบ อืม
มีการคุยกันนอกรอบใครคุยกับใครผมไม่แน่ใจเอากันนี้ก็แล้วกันในช่วง
ค่ะ
สามสิบ วันที่ผ่านมามันเกิดได้สามมันได้เกิดสามปริศนาต่ออัครา
ค่ะ
ปริศนาที่หนึ่งก็คือ สิบ กันยายนอยู่ๆในเว็บไซต์ Kingsgate บริษัทแม่เหมืองทองอัครา
ใช่ค่ะ Kingsgate Consolidated Limited
ประกาศ ประกาศว่ารัฐบาลไทย
อืม ค่ะ
อนุญาตให้เหมืองทองอัครา
อืม
เอาตรากัน
อืม
ทองคำและตรากันแร่เงิน
อืม
ออกจากเหมืองทองอัคราไปทำการสกัดให้บริสุทธิ์
ค่ะ
ตรากัน บ้างก็เรียกว่าตะกอนจะตะกอนหรือจะตะกันก็แล้วแต่ตะกันก็คือ
อืม
กากที่ได้จากการ ถลุง
ถลุง
เอาแร่ออกรอบแรก
อืม
เหมือนอย่างดีบุกเนี่ย
ค่ะ
เอาสินแร่ดีบุก
สินแร่ไป
มาถลุงมันจะได้ตะกันออกมา
อืม
โอเคมันจะได้แร่ดีบุกบริสุทธิ์ออกไปจำนวนหนึ่ง
อืม
และมันก็ยังมีตะกันทิ้งค้างอยู่อีกจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
ในตะกันเนี่ยถ้าคุณใช้เทคโนโลยีขั้นที่สูงขึ้นอีกนะ
เออ ไปแยกธาตุใช่ไหม
คุณก็สามารถที่จะสกัดเอาทองคำบริสุทธิ์และแร่เงินบริสุทธิ์ออกมาได้อีกจำนวนอีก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 จำนวนหนึ่ง
เออ ก็มีค่าสินะ อืม
ใช่
อืม
Kingsgate เขาบอกว่ารัฐบาลประเทศไทยอนุญาตให้เหมืองทองอัครา ขนเอาตรากันทองและตรากันเงินออกมาสกัดเพื่อเอาทองบริสุทธิ์เอาเงินบริสุทธิ์ซึ่งคำนวณแล้วนะมูลค่าของอาการทั้งสองส่วนเนี่ย
อืม ค่ะ
ที่อนุญาตให้ขาดขนออกไปสกัดเนี่ย
อืม
มีมูลค่าคิดเป็นเงินบาทอย่างน้อยๆนะ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
สามร้อยยี่สิบล้านบาท
สามร้อยยี่สิบล้านบาทนะ สิบสี่ล้านเหรียญออสเตรเลีย อืม
Kingsgate ถึงกับประกาศในเว็บไซต์ของตัวเองว่านี่คือจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ดี
อืม
เป็นนิมิตหมายว่ารัฐบาลประเทศไทยกับ Kingsgate กับเหมืองทองอัคราจะกลับมาเจรจากันได้ด้วยดีอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ เป็นขั้นตอนเล็กๆ แต่เป็นไปในเชิงบวก และดูเหมือนเป็นการกระทำโดยสุจริต ซึ่งแสดงให้เห็นความตั้งใจใหม่ของรัฐบาลไทย ในการดำเนินการยุติการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่าย
ครับ ครับ
อืม
ในบัดดล
ในบัตรดลเกิดอะไรขึ้น
ก็เจียวจ้าวกันทั้งประเทศ
อืม
ก็เจียวจ้าวกันทั้งประเทศสิ
ค่ะ
ก็ก็ก็เรารับทราบกันว่าใช้มาตราสิบสี่ไปปิดเหมือง
ใช่แล้ว และอยู่ในขั้นตอนเขาฟ้องร้องเราอยู่
และก็ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย สามสี่ หมื่นล้าน
เราก็อยู่ในอนุญาโตเจรจา
เราก็กำลังพิพาทกันอยู่
ใช่ค่ะ
อยู่ๆ Kingsgate บริษัทแม่เหมืองอัคราบอกว่าประเทศไทยอนุญาตให้เอาตรากันทองตรากันเงินรวมมูลค่าสามร้อยยี่สิบล้านบาทมาสกัดเอาทองเอาเงินบริสุทธิ์
อืม อืม
เอา
นี่ตั้งแต่ปิดเหมืองไป ห้าเก้า เรื่องก็เงียบไปแล้วนะ ทุกคนก็คิดว่าจบไปแล้ว
ปิดแต่ปลายปีห้าเก้า
ใช่ค่ะ ประมาณ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห้าเก้า ก็จบไปแล้ว
แล้วที่สำคัญนะ Kingsgate เขาใช้คำว่านี่คือก้าวเล็กๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นขั้นตอนเล็กๆ แต่เป็นไปในเชิงบวก และดูเหมือนจะเป็นการกระทำโดยสุจริต
โอเค
ก็คือเป็นแนวโน้มและทิศทางที่ดีของการยุติการเจรจา
ประธานโทษประธานโทษ ขณะเดียวกัน ปริศนาที่สองมันก็โผล่ทับซ้อนมาในห้วงเวลาเดียวกันยิ่งทำให้
อืม
แรงกระเพื่อมยิ่งทำให้มโนกันทั้งประเทศ
คิดเยอะ มันจังหวะเหมาะจริงๆนะ มันประจวบเหมาะหรืออะไรไม่รู้ว่าแต่มาในจังหวะเดียวกันอะ
เหมาะจริงๆปรากฏว่า
อืม
ปรากฏว่าเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วมีเอกสาร ชุดหนึ่งหลุดออกสู่สาธารณะเจียวจ้าวเลย
ค่ะ แน่นอนค่ะ เห็นก็ต้องตกใจค่ะ
เป็นประกาศกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
ค่ะ
เรื่องขออาชญาบัตรพิเศษแร่ทองคำ
อืม
หัวกระดาษนะ
ค่ะ ตราครุฑค่ะ
สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
ค่ะ
ประกาศให้ทราบทั่วกันว่า
บริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัดมหาชน ได้ยื่นคำขออาชญาบัตรพิเศษแร่ทองคำและเงิน เจ้าพนักงานอุตสาหกรรมแร่ประจำท้องที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับจดทะเบียนไว้เป็นคำขอที่ โอ้โห เยอะแยะมากมายหลายคำขอมาก
เยอะแยะรวมรวมรวม
ยี่สิบสี่ คำขอ
เนื้อหาเนื้อที่เนื้อที่
เนื้อที่ประมาณ สองแสน
แปดพัน
แปดพัน กว่าไร่นะคะ
เศษ
ที่ตำบลวังโป่ง วังหิน แล้วก็ซับเปิบท้ายดง
ซับเปิบ
และวังสารนะคะ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตำบลค่ะ ที่ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
โอเค
ต้องมีอาณาเขตแจ้งอยู่ในแผนที่ที่ติดท้ายประกาศนี้
โอเค โอเค โอเคโอเค
วันที่รู้ไหมเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา หกสาม
ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมหกสามลงชื่อ
ลงชื่อนายชเวงศักดิ์คำตาอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าพนักงานอุตสาหกรรมแร่ประจำท้องที่
ทวนอีกครั้งนะฮะประกาศฉบับนี้ระบุข้อความดังต่อไปนี้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับจดทะเบียนไว้เป็นคำขอที่จุดจุดจุด
อืม
รวมยี่สิบสี่คำขอ
ค่ะ
มีเนื้อที่ สองแสนแปดพัน ไร่เศษ
อืม
ในท้องที่ตำบลดังต่อไปนี้ อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ แปลว่าอะไร
ค่ะ แปลว่าตามนั้น
มันเป็นปริศนาที่สองนะ
ค่ะ
คำว่าได้รับจดทะเบียนไว้เป็นคำขอที่แปลว่าอะไรค้างไว้ก่อนนะ
อืม
ค้างไว้ก่อนนะปริศนาที่สามก็โผล่ในห้วงเวลาที่ต่อเนื่องกันไปหมดเลย
ค่ะ
คราวนี้เป็นประกาศกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เรื่องขออาชญาบัตรพิเศษแร่ทองคำหัวกระดาษนะหัวกระดาษนะสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดจันทบุรีอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า
แต่ บริษัท ลิชภูไมนิ่งจำกัดได้ยื่นคำขออาชญาบัตรพิเศษแร่ทองคำและรับจดทะเบียนไว้เป็นคำขอที่จุดๆๆรวมสองคำขอมีเนื้อที่ประมาณ เดี๋ยวนะคะ มีเนื้อที่ประมาณ
ประมาณ
หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ
ประมาณ
ไร่นะคะอำเภอแก่งหางแมวนะคะ จังหวัดจันทบุรี ดังมีอาณาเขตแจ้งอยู่ในที่แนบท้ายอืม
โอเค โอเคลงชื่อลงชื่อ
ลงชื่อนะคะ นางสาวกาญจนาทับป้อมอุตสาหกรรมจังหวัดจันทบุรีค่ะ
วันที่วันที่
วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันเดียวกัน
ประหลาดมากวันที่เดียวกันกับที่จังหวัดเพชรบูรณ์และใช้ถ้อยคำเหมือนกันเลยอืมอืมเอ่อรับจดทะเบียนไว้เป็นคำขอที่จุดจุดจุด
คนละจังหวัด สองคำขอ อืม
รวมสองคำขอมีเนื้อที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ในอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ อืม
ทีนี้บริษัทเข้าไปค้นเจอว่าบริษัทลิชภูมิลิชภูมิ
ลิชภูมิไมนิ่งจำกัด
ลิชภูมิ ลิชมันมาจากภาษาอังกฤษที่แปลว่ารวย
รวย ลิชภูมิ
R I C H
ค่ะ
แล้วก็ mining ก็คือแร่
ค่ะ
รวยเพราะแร่แร่มันทำให้รวย
อืม ค่ะ
บริษัทลิชภูมิ Mining เนี่ยค้นไปค้นมาเป็นบริษัทอยู่ในเครือเหมืองทองอัครา
ใช่ เป็นในเครือบริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัดกับกลุ่ม Kingsgate Capital
แต่ว่าแต่ว่าว่า วิธีการเขานะทั้ง Kingsgate ทั้งเหมืองทองอัคราเขาไม่ได้เข้ามาถือหุ้นในลิชภูมิ Mining ตรงๆโท่งๆให้คนจับได้ง่ายๆนะ
ค่ะ
เขาไปถือหุ้นผ่านโนมินีสองสามทอด
อืม
แต่ไม่ว่ากัน
แต่ตรวจแล้วเจอไง
แต่ไม่ว่ากันเพราะสืบค้นย้อนกลับไปที่ต้นทางเอ้าเหมืองทองอัคราเอ้า
อืม อืม
Kingsgate
มันดูได้หลายอย่างนะอืม
มันก็เกิดคำถามนี่ก็คือสามปริศนานี่ก็คือสามปมเหมืองทองอัคราที่ทำให้กระเพื่อมกันทั้งประเทศ
ค่ะ
อย่างไรก็แล้วแต่แฟร์นะ
อืม ค่ะ
ไปฟังทางกรม
อุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
อุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่สักนิดหนึ่ง
อ่ะไปกันที่คุณวิษณุทับเที่ยงนะคะ อธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะคะ สวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับครับเรียนถามทีละปริศนาก็แล้วกันนะครับ
อืม
เริ่มจากเริ่มจาก Kingsgate เขาประกาศในเว็บไซต์ของเขาเขาบอกว่าประเทศไทยอนุญาตให้เขาขนเอาตรากันทองประกันเงินมูลค่าสามร้อยยี่สิบล้านบาทไปสกัดเอาทองเอาเงินบริสุทธิ์นะครับตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงไหมครับเริ่มจากข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
ครับเรื่องนี้เป็นเป็นข้อเท็จจริงครับ
เป็นข้อเท็จจริงนะฮะ
ค่ะ
ครับคำคำว่าโกสลัดที่ภาษาอังกฤษเขาใช้นะฮะ มันไม่ได้แปลว่าตะกันนะฮะ
ค่ะ
อ๋อไม่ได้เป็นไม่ได้แปลว่าตะกันแล้ว
ค่ะ แล้วจะเรียกว่าอะไรที่ถูกต้องคะ
ไม่ใช่ฮะ โกสลัดในในทางเทคนิคของการ ทำเหมืองทองเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
เป็นเป็นผงเป็นผงทองคำและเงินผสมกันอยู่ฮะที่เกิดจากกระบวนการแยกแยกแร่ทองคำออกจากจากหินนะฮะ
ค่ะ
เป็นผงเหรอครับ
ผงทองคำและเงินที่ผสมกันอยู่เหรอคะ
เป็นผงครับ
ใช้คำนี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเป็นผงทองผงเงินที่ได้จากการสกัดในรอบแรกใช่ไหมฮะ
แยกแร่ ใช่ครับใช่
อ๋อแล้วมันตกหล่นตกค้างใช่ไหมครับ
ก็มันมันค้างอยู่ในระบบในโรงงานของเขาก่อนก่อนที่เขาจะหยุด
อ๋อครับครับ
อ๋อ อยู่ในโรงงานของ
การประกอบกิจการ
ครับ
เขาอืม
ในวันที่หนึ่งมกราคมหกสิบนะฮะยังค้างอยู่ในระบบ
อ๋อครับครับค้างอยู่ในระบบการผลิตของเหมืองอ๋อครับ
ครับ
อืม
ครับครับ
ครับ
ไม่ใช่ตะกันนะนะฮะไม่ใช่ตะกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
แสดงว่าแสดงว่าเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เราใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปิดเหมืองนั้นก็เป็นการสั่งปิดกระทันหันนะครับเมื่อสั่งปิดกระทันหันมีผลทันที กระบวนการผลิตของเหมืองมันต้องหยุดต้องหยุดปั๊บมันก็จะมีผงทองผงเงินตกค้างอยู่ในระบบอยู่ในสายการผลิตเขาถูกต้องนะฮะ
ตกค้าง โรงงาน
ใช่ครับ
ดังนั้นดังนั้นครั้งนี้เป็นเรื่องของการอนุญาตเอาสิ่งตกค้างเหล่านั้นออกมาใช้ประโยชน์ถูกต้องนะ
ครับ ก็ก็ต้องเรียนนะฮะพอพอมีคำสั่งม
อืม ครับ
สี่สิบสี่ให้ ให้ระงับการประกอบกิจการนะครับรวมทั้ง หน่วยราชการเนี่ยห้ามห้ามมีการอนุญาตใดๆเกี่ยวกับ เรื่องเหมืองทองนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ทำให้ อัคราเองก็ก็ไม่สามารถขอขอจำหน่ายผงทองที่ตกค้างอยู่ในระบบได้เพราะมีคำสั่งกสชให้ระงับไว้ก่อนในเรื่องใบ
ค่ะ
ครับ
อนุญาตทั้งหลาย
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
อ๋อ คำสั่งมสิบสี่เดิมอืม
ครับครับ ทีนี้ทีนี้ทีนี้เข้าใจว่าเขาคงจะติดตามมาโดยตลอดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เขาเขาก็ทวงถามมาหลายครั้งว่าอะไรจะให้เขาเอาไอ้ของตกค้างออกออกออกมาขายได้ว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ครับ
อืมทำไม
ทีนี้
เชิญฮะเชิญฮะ
เชิญ
ก็
เชิญฮะ
ค่ะ อืม
ก็จะเรียนว่าทำไมถึงขายได้
แล้วทำไมจึงจึงเพิ่งอนุญาตเออเออเออ
ค่ะ เออทำไมเพิ่งมาเป็นช่วงจังหวะตอนนี้ อืม
ครับก็เรียนว่าที่จริงนะฮะในในคำสั่งม สี่สิบสี่อย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้อ่านในสภานะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ว่ามีมีมีคำสั่งสั่งเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
สั่งในเรื่องห้าม งานอนุญาต
ครับ
สั่งในเรื่องว่าใบอนุญาตที่มีอยู่ให้หยุดประกอบการตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมขณะเดียวกันนะครับให้คณะกรรมการนโยบายแร่แห่งชาตินี่นะครับ
ครับ อืม
สามารถ มีมติ เป็นอย่างอื่นเกี่ยวกับเรื่องแร่ทองคำได้
ครับ ครับ
ครับ รวมทั้งให้มีการพัฒนานโยบายทองคำเนี่ยมารองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมเหมืองแร่ทองคำต่อไป
ครับ
ครับ ซึ่งทาง กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ก็ได้มีการ พัฒนาตัวนโยบายทองคำขึ้นมานะครับ
ครับ
รวมทั้งเสนอให้คณะกรรมการนโยบายแร่แห่งชาติ
ครับ
ให้ความเห็นชอบรวมทั้งเสนอครม.เพื่อทราบด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งครม.ก็รับทราบตัวนโยบายทองคำเนี่ย ในเดือนสิงหาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็คณะกรรมการนโยบายแร่แห่งชาติเองนะครับ
ครับ
ก็มีมติ ให้เหมืองแร่ทองคำนะครับ
ครับ
สามารถประกอบ กลับมาประกอบกิจการได้
ครับ
ให้หน่วยงานอนุญาตนะครับสามารถอนุญาตใดๆเกี่ยวกับเรื่องเหมืองแร่ทองคำได้ในในปีในเดือนสิงหาคมปีสองห้าหกสี่เช่นเดียวกัน ที่จริงเรื่องเรื่องของการผ่อนคลายตัวนี้
ครับ
มีมติมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมพศสองห้าหกศูนย์มามาโดยตลอดมาตั้งนานแล้วล่ะฮะ
หกหนึ่ง อ๋อ
ทวนอีกครั้งทวนอีกครั้งฮะคุณวิษณุครับทวนอีกครั้งสืบเนื่องจากเรามีการประกาศบังคับใช้พรบเหมืองแร่ฉบับใหม่เมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
ทีนี้
รวมทั้งมีนโยบายทองคำปีหกสิบหกสิบเกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันด้วย
อ๋อครับแล้วก็แล้วก็จะมีกฎกติกามารยาทเรื่องเหมืองแร่ทองคำประกบตามมาในปีเดียวกันก็คือปี หกสิบถูก
ใช่ ใช่ครับ
สาระของพรบแร่ฉบับใหม่สาระของกฎกติกามารยาทเรื่องเหมืองแร่ทองคำฉบับใหม่นั้นระบุอย่างไรนะครับที่มาเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ครับอีกครั้งสิครับ
เออที่มาอนุญาตในรอบนี้ค่ะอืม
ครับ อย่าง ครับผมอย่างอย่างกรณีพรบแร่ฉบับใหม่นี้นะครับ ก็จะให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชนในเรื่องของการบริหารจัดการแร่นะครับการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการขออนุญาตประทานบัตร
ครับ ครับ
กรณีนโยบายทองคำนี่นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องการทำเหมืองทองคำโดย มีหลักในเรื่องของการป้องกันดูแลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็การรักษาสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนอย่างเคร่งครัด
ครับ
รวมทั้งนะฮะจุดสำคัญอีกจุดที่เกี่ยวกับเรื่องของตัวโกสลัดหรือผงทองเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นโยบายทองคำห้าม ห้ามมีให้มีการจำหน่าย ทองคำที่ได้จากการทำเหมืองเนี่ยนะฮะ ไปไปไปทำให้บริสุทธิ์ต่างประเทศซึ่งเป็นปัญหาในอดีตของของแร่ทองคำบ้านเรา
อืมอืมอืม
ค่ะ
ทีนี้นะฮะ
อืม
เนื่องจากว่ามีนโยบายทองคำเนี่ยห้ามมิให้ มีการจำหน่าย ทองคำและเงินที่ผสมกันไปจำหน่ายยังต่างประเทศ
อืม
อืม
ดังนั้นถึงแม้คณะกรรมการนโยบายแร่แห่งชาติ จะมีมติ
อืม
ให้สามารถ นะครับกลับมาอนุญาต เกี่ยวกับเหมืองแร่ทองคำได้ตั้งแต่ปี หกสิบ แต่เนื่องจากในขณะนั้นนะฮะ
ห้า ห้า
ทางเองก็ยังมีความประสงค์ที่จะส่งผงทอง และและเงินที่ผสมกันเนี่ยไปจำหน่ายต่างประเทศซึ่งมันขัดกับนโยบายทองคำทำให้เราไม่สามารถอนุญาต ให้บริษัทขายแร่ได้ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ๋อบริษัท
ว่ากันว่ากันที่จริงนะตามพรบแร่ สองพันห้าร้อยหกสิบ และตามกติกาใหม่ที่เกี่ยวข้องกับทองคำเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จริงเราก็อนุญาตให้เขาเอาไอ้ผงทองผงเงินที่ตกค้างเนี่ยมาจำหน่ายได้เพียงแต่มีเงื่อนไขว่า
ใช่
คุณต้องเอามาสกัดให้บริสุทธิ์ในประเทศไทยนะ
ในประเทศเท่านั้น
แต่ครั้งนั้นที่มันคลาคสังเพราะเขายืนยันว่าเขาจะเอาไปทำให้บริสุทธิ์ที่ต่างประเทศมันก็เลย
ใช่ครับ
มันก็เลยอนุญาตไม่ได้
ได้ไม่ได้ อืม
อนุญาตไม่ได้
เพิ่งจะเพิ่งจะยอมทำให้บริสุทธิ์ในประเทศไทยเราจึงเพิ่งอนุญาตว่างั้นว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ครับ
โอเคเข้าใจแล้ว
ก็ก็ตลอดเวลานะครับก็ก็มีการไปไปสร้างความร่วมมือกับโรงหลอมทองของประเทศไทยนี่นะฮะ
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
พัฒนาเทคนิคทำอะไรกันเพื่อสามารถรีไฟล์ทองคำของเขาในประเทศได้
ครับ โอเค
นะครับก็เลยสามารถอนุญาตได้ในครั้ง
อืม
โอเค
นี้ครับ
อ๋อเพิ่งจะเรียบร้อยของฝั่งเขา
โอเคคำถามต่อเนื่องกันนะครับคำถามก็คือตรงนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเราจะกล่าวอนุญาตให้เขาทำเหมืองทองได้อีกครั้งหรือเปล่าเกี่ยวกันไหม
อ๋อคุณ คงไม่เกี่ยวกันแล้วครับ
ไม่เกี่ยวกันนะ
นะครับ
อืม
เพราะว่าทีนี้เป็นช่วงที่ทองคำราคาดีผมว่า
อืม
บริษัทก็คงมีความพยายามที่จะเอา
อืม อืมอืม
สร้างประโยชน์จากทรัพย์สินของที่มีเขาที่เขามีอยู่
อืม โอเค โอเค
นะครับก็มีมานานแล้วแต่ไม่ประโยชน์
ยืนยันนะครับว่าไม่เกี่ยวข้องไม่ใช่เรื่องของการส่งสัญญาณว่าจะอนุญาตให้เขามาทำเหมืองได้อีกครั้งนะ
อ๋อนี่ไม่เกี่ยวกันครับครับ
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะโอเค
อืม
ครับ
ไปกันอีกเรื่องหนึ่งไปกันอีกเรื่องหนึ่งที่อึมครึมตลอดเสาร์อาทิตย์นะครับ
อืม
อยู่ๆอยู่ๆทางจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ประกาศประกาศว่า ได้รับจดทะเบียนไว้เป็นคำขอที่จุดจุดจุดรวม ยี่สิบสี่ คำคำขอ สองแสนแปดพัน ไร่เศษในอำเภอวังโป่งเพชรบูรณ์หมายถึง คำขออาชญาบัตรพิเศษสำรวจและผลิตแร่คำและเงินนั่นนะครับตรงนี้แปลว่าอะไรฮะ
ครับ
อืมอธิบายว่าไงครับประกาศนี้ค่ะ
เป็น
อืม
ฮะฮะ ฮะเป็นเป็นคำขออนุญาตอาชญาบัตรพิเศษเพื่อการสำรวจแร่ทองคำนะครับ ซึ่งเป็นคำขอเก่าที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ฮะ
สองห้าสี่แปด สองห้าห้าศูนย์
ฮะ
นะครับ เป็นคำขอที่ค้างดำเนินการว่าไม่ได้รับการพิจารณา
ครับ
เนื่องจากเมื่อปีห้าสิบนะครับ ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยไปเสนอคณะรัฐมนตรีไปว่าต่อไปนี้นะ
ครับ
จะไม่มีการจัดชะลอการอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษ
ครับ
สำรวจแร่ทองคำไว้ก่อนจนกว่าจะมีการพัฒนา
ครับ
นโยบายทองคำขึ้นมาบริหารจัดการเรื่องของการอนุมัติอนุญาตแร่ทองค
ครับ ครับ
ค่ะ
ำแต่ว่าที่ผ่านมาก็คือ ในปีห้าสิบหลังจากนั้นก็ก็การพัฒนาทองคำไอ้ตัวนโยบายทองคำก็ยังไม่แล้วเสร็จนะฮะก็เลยยัง
ครับ
อนุญาตไม่ได้
ครับ
ค่ะ
แต่เมื่อเราสามารถพัฒนานโยบายทองคำได้ในปีหกสิบ
อ่า
แล้วก็มีการประกาศใช้แล้ว นะครับ
โอเคถ้าฉะนั้น
ทางบริษัทก็
ถ้าฉะนั้นผม
กลับมาเดินเรื่องใหม่
โอเคผมทวนอีกครั้งนะฮะสมัยเมื่อปีสี่หกสมัยเมื่อปีสี่แปดสมัยเมื่อปีห้าศูนย์นะครับเหมืองทองอัคราได้ยื่นคำขอรวมยี่สิบสี่คำขอนั้นนะครับครั้งนั้นเราชะลอการพิจารณาคำขอหรือ
ครับ ใช่
เราตีตกคำขอฮะตีตกหรือชะลอ
เป็นการชะลอเป็นการชะลอครับ
ชะลอ
ชะลอพิจารณาคำขอ
ชะลอการพิจารณา
อืมชะลอการพิจารณา
ครับ
แล้วคราวนี้แล้วคราวนี้ยี่สิบเจ็ดสิงหาที่บอกว่าได้รับจดทะเบียนไว้เป็นคำขอนั้นแปลว่าอะไรนะอีกทีนะฮะ
ก็ก็ก็เป็นการบอกต้องเรียนอย่างนี้นะฮะ ในนโยบายทองคำฉบับศูนย์ล่าสุดเนี่ย
ฮะ
สิ่งหนึ่งที่เราต้องการสร้างความโปร่งใสก็คือเรื่องของ เมื่อใดก็ตามที่มีการขออนุญาตเกิดขึ้นเกี่ยวกับการขอสำรวจแร่หรือขอประทานบัตรในการทำเหมืองแร่นี่นะฮะ
ครับ
จะต้องมีการแจ้งให้ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบด้วยนี่คือนโยบายสำคัญในในเรื่องของนโยบายทองคำแต่ปรากฏว่า
ครับ ครับ ครับ
ตัวคำขอทั้งหมดที่พูดถึงเนี่ยเป็นคำขอเก่า
ครับ
ค่ะ
ที่ไม่เคยแจ้ง
ครับ
ให้ประชาชนทราบมาก่อน
ครับ ครับ
นะครับทางกรมก็เลยแจ้งให้อุตสาหกรรมจังหวัด
ครับ ครับ โอเค
นำคำขอเหล่านี้มาแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบ
โอเคโอเค
ตามนโยบายทองคำนะครับว่ามีคำขอในพื้นที่นี้เกิดขึ้นประชาชนจะได้รู้ว่าว่ามีจะมีกิจกรรมเรื่องพวกนี้เกิดนะครับ
โอเค ครับ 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 ครับเอ่อความหมายของมันยังอยู่ในขั้นตอนแค่รับไว้พิจารณาเฉยๆยังไม่ได้พิจารณาอนุมัติถูกไหมฮะ
ยังไม่อนุญาตเลยครับยังเรื่องอยู่มาไม่ถึงกรมเลยครับครับ
โอเค โอเคทีนี้ทีนี้ทีนี้ มันเป็นเรื่องที่ทางเหมืองทองอัคราเขาเขามาตามติดเขามาติดตามเรื่องเก่าๆที่เขาเคยยื่นเอาไว้หรืออย่างไรครับเนี่ย
ครับถูกต้องครับ
อ๋อโอเค
อ๋อตามเรื่องเก่าที่ค้างอืม
เพราะว่า ในในเรื่อง ตามเรื่องเก่าที่ค้างอยู่นะครับแล้วก็
ค่ะ
โอเค
ใน ในนโยในนโยบายทองคำหรือกฎหมายแร่ฉบับใหม่ปีสองห้าหกศูนย์นี้นะครับ
ฮะ
หลักเกณฑ์เกี่ยวกับการพิจารณา อนุญาต
ฮะ
คำขออาชญาบัตรพิเศษนะครับก็จะมีในเรื่องของหลักเกณฑ์อะไรเพิ่มเติม
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ต้องทำเป็นเพิ่มเติมมาซึ่งบริษัท
ครับ ครับ ครับ
เขาก็ส่งเอกสารอะไรเพิ่มเติมไปที่จังหวัดครับ
ครับ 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 คราวนี้ไปกันที่ปริศนาที่สาม
ค่ะมีประกาศเหมือนกันค่ะแต่เป็นพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะขออาชญาบัตรพิเศษแร่ทองคำเหมือนกันของบริษัท Rich Pool Mining จำกัดค่ะ
ตรงนี้ขั้นตอนไหนครับอย่างไรครับ
อืม
ก็จะเป็นขั้นตอนเดียวกับที่จังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับ
เคยยื่น
ครับ
อย่างที่ท่านเข้าใจนะฮะ
มาก่อนเหรอคะ อืม
ว่าบริษัท นิชภูมิก็เป็นในเครือเดียวกับบริษัทอัครา
อ๋อครับครับ
อ๋อเป็นบริษัทใน
แล้วก็
ครับ
เครืออืม
เป็น นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคำขอที่ค้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็ชะลอการพิจารณาไว้เหมือนกัน
อ๋อ
อืมสี่เก้ากับห้าเก้าอืม
เดียวกันเลยกับที่เพชรบูรณ์นะฮะครับ
อ๋อครับครับ ลิชภูมินั้นเป็นคำขอเก่าสมัย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
สี่เก้าครับ
เราชะลอ เราชะลอการพิจารณาไว้ก่อนเออโอเค
อืม
ใช่
เอาละครับไม่ได้แปลว่าเราได้อนุมัติแล้วรับไว้นายเฉยๆ
ยังไม่
ค่ะ
ยังไม่อนุญาตเลยครับเรื่องอยู่ที่จังหวัดอยู่เลยครับ
โอเค โอเค
แล้วขั้นตอนกระบวนการยังไงคะ ก็ต้องรอพิจารณาอีกทีแล้วหรือว่ายังไงคะ หรือเรามีนโยบายตรงนี้ยังไงคะ
ก็ ก็เมื่อ ครับผมเมื่อเมื่อจังหวัดได้รับเรื่องคำขอ
ค่ะ
อนุญาตแล้วก็เอกสารเพิ่มเติมที่ทางทั้งบริษัทอัคราและบริษัทนิจภูมิจะยื่นเข้ามาเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เพื่อเป็นไปตามกฎหมายใหม่และนโยบายทองคำนี่ครับ
ครับ ครับ
ถ้ามีความครบถ้วนนะครับ ทางจังหวัดก็จะส่งมาที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เพื่อเพื่อประกอบการพิจารณา
โอเค โอเค
อ๋อต้องมีการตรวจสอบ
นะครับในขั้นตอนการพิจารณาก็จะมีคณะกรรมการแร่เป็นผู้พิจารณาความเหมาะสมและก็
โอเค ครับ
เห็นชอบว่าควรอนุญาตหรือไม่ควรอนุญาตครับ
ครับ ครับครับ
อืม
คำถามสุดท้ายครับ
ครับ
เหมืองทองอัคราที่เราสั่งปิดไปก่อนหน้านี้นั้นนะครับ เมื่อมีกฎหมายใหม่ออกมาแล้วล่ะ
อืม
มีนโยบายใหม่ออกมาแล้วล่ะ เหมืองทองอัคราเขาตามมายื่นคำขอที่จะรื้อฟื้นการทำเหมืองตรงนั้นอีกครั้งหรือเปล่าครับตอนนี้ครับตอนนี้มีคำขอรื้อฟื้นกลับเข้ามาไหมครับ
ก็ ก็ก็ต้องเรียนนะฮะว่าในเรื่องของเหมืองอัคราเองครับ นอกนอกจากเขาจะมีประธานบัตรนะครับที่ยังมีอายุอยู่
ฮะ
เขาก็จะมีคำคำขอต่ออายุประธานบัตรที่ค้างการพิจารณาอยู่เช่นเดียวกันคือชะลอ ถูกชะลอไว้โดยโดยคำสั่งคสช.และและนโยบายทองคำนะฮะว่าว่า
อ๋อครับครับ
อ๋อ
ให้ชะลอไปก่อนเช่นเดียวกันแต่นี้เมื่อเมื่อบริษัทมีความพร้อมนะครับส่งมีมีเขาต้องทำเอกสารเพิ่มเติมตามกฎหมายใหม่แล้วก็ตาม
ครับ โอ โอเค
นโยบายทองคำเข้ามาเนี่ย
โอเค
กรมสามารถพิจารณาได้
ครับ ครับครับย้ำอีกครั้งนะฮะทางเหมืองทองอัคราเขาได้กลับมาติดตามคำขอต่ออายุอาชญาบัตรพิเศษตรงนั้นหรือไม่ครับ
ตอน จนถึงขนาดนี้ค่ะ
ก็ ในขณะนี้ก็เขากำลังพยายาม ติดตามเรื่องเดิมอยู่ครับ
โอเคติดตามเรื่องเดิมอยู่นะฮะ
อ๋อกำลังทำจะทำเรื่องเข้ามาคล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมคะอืม
โอเคแต่ว่าแต่ว่าไอ้เรื่องคำขอต่ออายุอาชญาบัตรมันต้องไป kick off ไปนับหนึ่งไปเริ่มต้นจากพื้นที่ใช่ไหมฮะแล้วค่อยมาที่ส่วนกลาง
ใช่ครับ
จังหวัด
ใช่ครับ
อืม
ยังไม่ได้มาจากพื้นที่ ยังมาไม่ถึงส่วนกลางนะฮะ
ยังมาไม่ถึงครับ
โอเคเอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณวิสุ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านอธิบดีคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อธิบดีวิษณุทัพเที่ยงนะคะ อธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
เสาร์อาทิตย์ผ่านมาผมอยู่ไม่เป็นสุขแหละ
โอ้โห มันกระชอนเนี่ยเพราะบอก comeback แล้ว
ก็คือก็คือก็คือ
back แล้วเหมืองทอง
ตักข้าว ตักข้าวเข้าปากนี่ผมต้องระวังเพราะว่ามันจะเกิดอาการอึดสำลักตลอดเวลาทุกคำที่ตักเข้าปากนี่สำลักทุกที
เออ อืม
เหมือนมีใครทักมีคนพูดถึงเยอะ
อืม